คุยแซบโชว์นะพี่ณวัฒน์พี่จะบอกว่าพี่ไม่เคยได้ไปรายการนี้สักทีอ่ะพี่อย่าว่าแต่พี่เลยหนูยังคิวยากเลยหนูก็ยังไม่ได้ไปของเขาเลยค่ะใช่ตัวเป๊กเองนิดนะตอนนี้คุยแซบยังไม่ค่อยให้เป๊กไปเลยค่ะแค่หน้าที่พิธีกรแล้วก็มีหน้าที่แค่สัมภาษณ์รู้แขกวันต่อวันเหมือนกันส่วนการหาแขกหรืออะไรก็ต้องอยู่ที่เจ้าของรายการกับโปรดิวเซอร์ที่ต้องเป็นคนที่ที่ทราบว่าอะไรเป็นยังไงอย่าแบนนะดูไปก่อนเพราะจริงๆแล้วเราเรายังไม่รู้รายละเอียดข้างในเลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะนั้นมีพิธีกรหลายคนที่ที่ทำงานดีมากๆเลยค่ะหนึ่งในนั้นคือเป๊กที่แบบ เสียดายนะอย่าอย่าไม่ดูเลย อ่ะคุยแซบโชว์คุยแซบโชว์
เอ้ย ที่แบบว่าพี่ณวัฒน์เขาออกมาบอกว่าไม่ได้ไปรายการนี้สักทีแต่รายการนี้ที่ไม่
เอาจริงๆนะคุยแซบโชว์นะพี่ณวัฒน์พี่จะบอกว่าพี่ไม่เคยได้ไปรายการนี้สักทีอ่ะพี่อย่าว่าแต่พี่เลยหนูยังคิวยากเลยหนูก็ยังไม่ได้ไปของเขาเลยค่ะตอนเนี้ย ไม่ค่อยได้เข้ารายการเลยจริงๆอันเนี้ยในเรื่องของตรงนี้เนาะเอาต้องบอกงี้ว่าไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดแต่ว่าเป๊กก็เคยเห็นก็มีเนาะน้องอิงฟ้ามีอะไรเงี้ยน้องเขาก็มากันนะคะอันเนี้ยจริงๆไม่รู้รายละเอียดจริงๆใช่
แต่สำหรับตัวพี่เป๊กอย่าว่าแต่เขาเลยเนาะพี่เป๊กเองก็ยังไม่มีคิว
ใช่ตัวเป๊กเองนิดนะตอนนี้คุยแซบยังไม่ค่อยให้เป๊กไปเลยค่ะจริงๆพิธีเพราะเพราะพิธีกรเยอะเพราะพิธีกรเยอะ
เพราะคิวเราฮอต เพราะคิวเราฮอต
ไม่ฮอตค่ะว่างเดือนเออแต่เดือนหนึ่งว่างไม่เยอะว่างสามสิบวัน ค่ะ จ้างงานได้ค่ะ
เออ
ค่ะ
พี่เป๊กคือหลายคนมองว่าแบบรายการจะลำเอียงหรือเปล่าไงเพราะว่าเหมือนแบบทางด้านเวทีมิสแกรนด์แบบไม่ค่อยได้ไปออกเลยขอคิวเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไปอย่างเงี้ยค่ะแต่เวทีแต่นางงามอีกเวทีหนึ่งได้ไปออกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่น่าไม่น่าจะใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วคุยแซบก็คือเป๊กก็เคยเห็นมิสแกรนด์ก็ไปออกอยู่บ่อยนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นตอนหลังหรือว่าอะไรเป็นการคุยกันข้างในหรือว่าเรื่องตรงนี้ไม่ไม่ไม่ทราบรายละเอียดจริงๆเพราะว่าเราแค่หน้าที่พิธีกรแล้วก็มีหน้าที่แค่สัมภาษณ์รู้แขกวันต่อวันเหมือนกันส่วนการหาแขกหรืออะไรก็ต้องอยู่ที่เจ้าของรายการกับโปรดิวเซอร์ที่ต้องเป็นคนที่ที่ทราบว่าอะไรเป็นยังไงแต่เป๊กว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรหรอกค่ะเป๊กว่าไม่น่าจะใช่เพราะปกติเนี่ยพี่ส้มเจ้าของ Orange Mama เนี่ยเธอเป็นคนจิตใจดีมากๆเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่มี dark side อ่ะไม่มี dark side นะเป็นคนน่ารักใช่
แต่ทางด้านรายการมี feedback กลับมาหาพี่ไหมคะว่าแบบเรื่องราวเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีค่ะเราไม่มีเราไม่ได้อัปเดตกับตรงนี้นอกจากวันไปทำงานเราอาจจะมีคุยกันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าณช่วงเนี้ยเป๊กก็ยังไม่มีคิวไปที่คุยแซบเลยใช่
พอมันมีดราม่าหลายคนก็เหมือนแบบเริ่มแบนรายการอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรออย่าแบนนะดูไปก่อนใช่ค่ะอดทนดูนะคะอย่าแบนค่ะเพราะจริงๆแล้วเราเรายังไม่รู้รายละเอียดข้างในเลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะอย่าแบนเลยเพราะว่าตรงนั้นมีพิธีกรหลายคนที่ที่ทำงานดีมากๆเลยค่ะหนึ่งในนั้นคือเป๊กที่แบบ เสียดายนะอย่าอย่าไม่ดูเลยจริงๆอืมค่ะ